นบีอาดัมเนี่ยโตบัตพี่น้องนะ ตรงนี้ผมย้ำพี่น้องสักอีกว่า ถ้าใครครอตามยึดมันว่านาบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ทำผิดทำบาปนี้ ถือว่าเป็นการเอียติกัดยึดมันที่ผิดที่ฮารัมพี่น้อง
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ยึดมันผิดนั่น เอาแล้วนบีอาดัมนี้ ทำนี้พี่น้องบาปไม้ล่ะที่ว่าไปกินชายอะไรชายารตุนคุนดีนั่นนะในช่วงสวรรค์อ่าโลกไม้เทวาอิบาเลชัยตันมันโยนนั้นพี่น้อง อืม มันว่ากินตากินตาโลกไม้นี่แม่ความว่ายืนยงคงกระปันอยู่สวรรค์อยู่นั่นและปันนันปันนัน มันโยนนบีอาดัมโยนไม่ขึ้นพี่น้องอืมไปกลางคนเมียวะสิติฮาวะอ่านี่นั่นคือจงทางจงทาง นะ ถ้าว่าไปข้างพวนไม่สำเร็จพี่น้องแต่เดี๋ยวไปข้างชงเมียเลยบุญยิงอ่านี่ นะ พี่น้องท่องยึดมันอะไรคะแล้วแต่พี่น้องถ้าหากว่า พี่น้องได้ยินได้ฟังว่าบรรดาอัมบียะบรรดานาบีบรรดารอซูล มีความบกพร่อง นะหรือทำผิดทำบาปในความไม้ผิวพื้นภายนอกที่ได้ยินนะเนาะ พี่น้องจำเป็นวาญิบจะต้องตีความ ต้องปาเลง นั่นอุลามะเขาปาเลงตีความว่าเทนาบีอาดัมกินโลกไม้ในสวรรค์ถ้ามองผิวพื้นนี่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์พี่น้องนะ ฝ่าฝืนเลย อุลามะตั้งงงว่าไม้ก็คือ เททานนบีอาดัมทำเขาเรียกอาลาซูรติซัมบี อาตัสรูโปโดโซบูกันยาดีโดโซ รูปนั้นเป็นองรูปที่ออกมาภายนอกนี่ก็เรียกรูปของบาปโดโซแต่ไม่ใช่บาป ไหนล่ะเช่นเหมือนเด็กๆ เด็กๆนี่มันขุดดินข้าวพี่น้องสี่ห้าคน <coughs> เล่นอยู่ข้างรุ่นเรา อ่ะมันว่ามาคนละบาทคนละบาทกันนะภาษาเด็กเทเรกันนะกำโยนอะไรมันโยนโพลงก็ไปในหลุมที่ก็ถอยโครกที่ว่านั้นพี่น้องอ่านั่นเลย เด็กเล่นการพันนั่นพี่น้องอ่านี่ บาปไหมล่ะเด็ก ไม่บาป ทำไมไม่บาปเพราะเด็กนี่ไม่บรรลุนิติภาวะ ไม่ได้เป็นมุกัลลัฟ แต่การกระทำของเด็กนี่เขาเรียกอะลาซูรติซัมบีอัตฮรุปอดอซ รูปของบาป ฮะ ไอเด็กไม่บาปนี่เลยพี่น้องคนที่บาปเราเนี่ยแหละอยู่เขตเรื่องเรา อ่าบาทูเล่นกันเล่นเล่นนะอย่าเบียดนะเล่นให้ดีๆกันอย่ารบกันอ่าเราบอกเด็กว่าเล่นให้ดีๆกันต่อยโรกันอย่ารบกัน เพราะฉะนั้นเรานี่ผู้ใหญ่นี่แหละพี่น้องฮารัมบาปในทางด้านตาหุนอัลลอิสมิวัลอุดวาน สนับสนุนในการงานที่ฮารัมคือการพนัน ต้องห้ามพี่น้อง อ่าวาญิบบนเราผู้ที่มุกัลลัฟนี่ เออไม่ได้บ่าเฮ้อไม่ได้เล่นปนันมันบาปนั่นปนันปโนปนี่เด็กมันเล่นไปเล่นตรงอื่นก็ใจลามกับตัวจากเราไปเรื่อยแล้วเนาะไปเล่นเรื่องเคยลาวก็คอยว่ากันลาวคนนั้นอืม เราปล่อยบาปเลย อ่าเราเตือน หรือหมายสองอุลามะตังงว่าก็คือที่ท่านนบีอาดัมกินลูกไม้ในสวรรค์นั้นพี่น้องก็คือเนื่องจากการอิจติฮัดของนบีอาดัม อิจติฮัดหรือ เข้าใจว่าต้นไม้ต้นเด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม อ่า ต้นนู้นแหละอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ห้ามเลยแกกินต้นนู้ เพราะฉะนั้นการอิจติฮัดเนี่ย ถ้าว่าผิด นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ ก็ไม่เอาผิดเอาโพย นะพอหลังอิจติฮัดนี่ถ้าผิดได้หนึ่งบุญถ้าถูกได้สองบุญก็คือ ตุ่มที่เสียสละกับผลบุญถูกตรงความเป็นจริง หรือไม่นบีอาดัมนี้ อิจติฮัดวิเคราะห์ออกมาว่าเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเอาไว้นี่ สิ้นสุดระยะเวลาห้ามแล้ว อ่าเลยเกกากิน แต่พี่น้องจะตาเวตีความปันผือก็ได้ สรุปว่าญาไปยึดและเข้าใจว่าโนนบีอาดัมโนกาเบเลแต่ทำผิดต่อตุฮันเหมือนกัน ไอ้นี่เป็นการเข้าใจผิดพี่น้อง อ่าเป็นการเข้าใจผิด อ่าสุดท้ายนี่พี่น้องอ่าก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมเลยกับทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่งรับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น